แล้วนี่คือ Zone Zean Game ซึ่งแน่นอนครับเวทีของ Zone Zean Game เราพัฒนาแล้วดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ย้อนกลับไปปีที่แล้ว Thailand Game Show 2022 Comeback เรามาในหมวดของ Speed Run กับเกมที่ชื่อว่า Monster Hunter ที่เรียกว่าสู้กันเฉียดนับวินาทีเสี้ยววินาทีเลย กว่าจะได้แชมป์ตัวจริงในปีนั้น ปีนี้ครับแน่นอน Assemble มันต้องยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก จากปกติให้ผู้เข้าแข่งขันเล่นกันเอง เพื่อหาเซียนคนเดียวเท่านั้น วันนี้เราเอา pro player เลย ที่มีดีกรีระดับทีมชาติไทย เป็นแชมป์เหรียญทองซีเกม 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์มาแข่งสดๆ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นครับ ขอเสียงให้กับ pro player ทีมชาติไทย แชมป์เหรียญทองซีเกม 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ Talon Book
บุ๊กนพรุจ เหมภมร นักกีฬาเกม Tekken 7 สังกัด Talon Esports ผู้ที่คว้าเหรียญทองกีฬาซีเกมส์ณประเทศฟิลิปปินส์และเป็นแชมป์การแข่งขัน Evolution Championship Series หรือ EVO ประจำปี 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่น เขาผ่านสมรภูมินักสู้มาอย่างดุเดือด และพร้อมแล้วที่จะวัดเชิงมวยกับผู้ท้าชิงทุกคน นักสู้ฝีมือระดับโลก สู่งานเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia
Get ready for the next battle.
ยินดีต้อนรับ Talon Book
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีโอ้ยพี่ดูไม่ตื่นเต้นเลยนะ
นิดหน่อยครับ
ชิวๆสบายๆ
ครับครับผม
ก่อนจากให้ผู้แข่งขันมาเจอคุณจริง ๆ มีอะไรอยากจะบอกผู้แข่งขันทั้งหมดที่เขาแบบมีระดับ World Record ด้วย คัดมาแล้วแบบเทพๆเลย มีอะไรจะบอกเลยฮะ
ก็โดยส่วนใหญ่ผู้เข้าแข่งขันในวันนี้นะครับ ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว รู้นะรู้ฝีมือตัวเองนะ ก็ไม่ต้องพูดนะว่าตัวเองเป็นมือใหม่ แต่ก็ขอให้เต็มที่ แล้วก็ขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ
โอ้โห pro player บอกรู้นะฝีมือระดับไหน ขอให้ enjoy พอ
ครับผม
ชิลๆด้วยกันอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับบรุ๊คหน่อยครับ
Combo ติดเอาละครับโอ้ย
เฮ้ย
เอาละฮะยังไงต่อเอาย้
โอ นะครับเนี่ย
ได้ยืนไหม โดนเรียบร้อยก็คือ side step สวยโดนอีกครับ
โอ้ ยังพอจะสวนได้อยู่แต่ฝั่งคุณบุ๊กก็ใช้ความเก๋า
อุ้ย โอ้โหกันได้ทุกชุดเรียกว่าไม่สามารถเอาชนะคุณบุ๊กได้เลย
กันเฉยๆเลย
คุณกัน
กัน อ้าวผมผิดตรงไหนอะ
คุณกันถูกแล้วฮะ
การกวนพี่ปะเนี่ย ไม่ใช่เนาะ
ไม่รู้
ปกติเล่น Tekken อยู่แล้วแน่นอน
ใช่ครับ
เห็นไหมว่าเขาจริงจังมากเขาไม่อ่อนข้อให้ใครเลย
ครับผม
คุณจะไหวเปล่า
ก็เท่าไหร่เท่านั้นครับ
ไหวนะ
ต้องไหวครับ
ถ้าพร้อมแล้วประจำที่เลยฮะ
เอาละครับต้องบอกว่าคุณกันนี่มีประวัติน่าสนใจนะฮะเล่น
ครับผม
Tekken 5 สมัยเด็กๆ แล้วก็ได้มาเริ่มฝึก Tekken 7 แบบจริงจังเมื่อกลางปีที่แล้วเอง
เฮ้ย
เมื่อไม่นานนี่เองกลางปีแล้วประมาณ 3-4 เดือน
ครับ
นะฮะแล้วก็เดิมทีฮะต้องบอกว่าตำแหน่งที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยมันคือตำแหน่งของเขา
เอาเป็นนักพากย์
เขาเป็นนักพากย์ครับ จริงๆเขาเป็นนักพากย์แต่วันนี้เขาสละที่ให้เราเพราะเขาอยากเป็นนักแข่งอยากได้เงินรางวัลจากคุณบุ๊ก
อ่ะต้องมาพิสูจน์กันวันนี้แหละ
ถูกต้องครับและตัวที่เขาเลือกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นตัวอะไร อุ้ยตัวนี้นะฮะ
บุ๊กยังเป็นจินเหมือนเดิมนะครับ
คุณนิมิสุนะฮะคุณนิมิสุนะฮะเอาละครับเป็นตัวละครผู้หญิง
เฮ้ยทำ damage ก่อนนะ
เอาแล้วครับได้ทำ damage ก่อน อุ้ย
แต่คุณบุ๊ก
เป็นการต่อสู้แบบนินจาเอ้ยได้เตะ
ผมว่ามันมีชั้นเชิง
อุ้ย เอารอจังหวะสอง
โอ้ยคุณกันไม่ธรรมดา แต่ว่าคุณบุ๊กตอนนี้เหมือนจะแบบ
เอาแล้วครับโดน combo
ก่อนอย่างนี้ไม่ได้ฮะ
โดน combo
ทำอย่างนี้ไม่ได้
เอาแล้วครับจะได้ยืนไหมโอ้ย
เรียกว่าไม่ได้ให้ผุดให้เกิดกันเลย
ถูกต้องคือ map นี้นะครับเป็น map ที่ไม่มี wall ด้วยดังนั้นเนี่ยการทำ combo มันจะต้องใช้ระยะนิดนึง
ครับผม
เอาละครับ เอานะฮะ เอาได้เคลียร์ก่อนไม่มีชนะแบบ perfect แน่นอน โอ้ยโดน ดูจังหวะอย่างเชิงกันอยู่คุณกัน เอ้ยสวยครับยังไง ขอได้ combo หน่อยขอได้ combo หน่อย
ไม่ได้นะ
เอาละครับได้ combo เอาละครับ combo มาโอ้ยหลุด
ปะโถเอ้ย
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าพากย์นี่เริ่มเชียร์แล้ว
เริ่มเชียร์แล้วตอนนี้ผม
เอาละฮะ อุ้ยเอายังไงฮะ
ตอนนี้เลือดคุณบุ๊กนี่เหลือประมาณแค่ 15% เองนะ
ถือว่าเลือดได้เปรียบอยู่ โอ้ยเจอคุณบุ๊กผีผามลงไป
เฮ้ย
นี่ ยังไงอุ้ยยังไงโอ้ยจับโอ้ยได้จับ
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงโอ้ยจับโอ้ยได้จับ
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณกันเลิกเป็นนักพากย์เป็นนักแข่งแล้วครับโอ้สุดยอด
จบเรียบร้อยสำหรับ Zone Zean Game 20 คนนะฮะ โอ้โห พี่บุ๊ก สุดยอดเหมือนกันนะ
เขาได้พูดแล้ว เขาได้พูดบ้าง
อัดอั้นมา 20 ตา
เอ้าเล่นมา 20 คนแล้วมีอะไรอยากจะบอกน้องๆ พี่ๆ ที่มาเล่นกับพี่เมื่อกี้บ้างครับ
ก็เห็นถึงความเขาเรียกไงนะ กระหายชัยชนะของแต่ละคนใช่ ก็แอบเสียดายเหมือนกันที่ชนะได้ไม่หมด
โอ้โห
ใช่
โอ้
เสียดายด้วย
คือส่วนตัวผมอยากรู้สึกอยากชนะอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าสมมติเราแบบอ่อยไปอ่ะแน่นอนเรามีน้องๆที่เราบางคนเรารู้จัก ถ้าเราอ่อยไปมันก็ ผมเชื่อว่าเขาคงไม่ ภูมิใจขนาดนั้นหรอก
เออ
ใช่ลึกๆเขารู้อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็เลยอยากเล่นเต็มที่
ลึก
แต่ก็อย่างที่บอกไปคือเสียดาย ถ้าชนะหมด ผมคิดว่าน่าจะดีกว่านี้
โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้แข่งขันชนะพี่บุ๊กดิ
ใช่
อ๋อโอ้จะปล่อยให้เขาชนะหมดเลยเหรอ
แต่วันนี้สุดยอดมากเลยสำหรับ Zone Zean Game ขอบคุณพี่บุ๊กมากๆเลยแต่อยู่กับเราบนเวทีสักครู่ก่อนนะฮะลำดับนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับผมพี่หนุ่ยพงศ์สุดหิรัญพฤกษ์นะครับขึ้นมามอบของรางวัลให้ผู้ชนะของเราด้านบนเวทีครับเรียนเชิญครับผม
ขอบคุณครับ
ขออนุญาต เฮียเขามายืนเฮียเขามานั่งดูนานแล้ว
เอาเหรอ
เขามารอนานแล้ว
ดูตั้งแต่ต้นนั่นแหละ
เอา
เห็นการทำงานของทุกคนนั่นแหละ
ดีไหมฮะ
โอ้ย
ทำงานดีมากยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
แต่ที่ต้องชมที่สุดนะครับ พี่หนุ่ยเนี่ยได้ยินชื่อเสียงของบุ๊กทีมทารอนเนี่ยมานานมากแล้ว แต่วันนี้ ได้เห็นด้วยตาเปล่า จึงรู้สึกว่าเราได้เห็นอัจฉริยะครับ เก่งจริงๆครับ คุณเก่งมากๆครับ
ยอดมากครับ
ผมขอชาบูคุณเรื่องนี้ครับ
ขอบคุณครับ
คือกติกาวันนี้เป็นกติกาที่เอาจริงๆ ไม่แฟร์กับบุ๊กนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เราให้แข่งแบบแฮนดิแคปไง คือ
อ๋อ
ไม่ได้ให้ชนะทั้งหมด
ครับ
ชนะเพียงหนึ่งแต่เขาเนี่ยต้องซัด2ยกนะเขาถึงจะเรียกว่าเขาชนะนะ
ใช่
แต่ผมชอบทัศนคติเขามากๆ ก็คือเขาอยากจะทำเต็มที่เพื่อให้คนชนะก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาอ่อยให้
ใช่
ฉะนั้นเบอร์ 5 ที่ชนะเข้าไปก็ต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแชมป์ของเราด้วยนะครับ
สุดยอดมากๆนะฮะ
สุดยอดจริงๆ ชนะ แชมป์ กีฬา e-sport ที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของไทยเลยนะครับ พี่ชื่นชมคุณมากๆ และชอบภาษากายคุณด้วยนะตอนคุณทำอย่างเงี้ยดีมากน่ารักน่ารัก ก็เชื่อว่าด้วยวัยของคุณด้วยอายุที่ยังน้อยไปได้อีกไกลเลยนะครับ ก็ขอให้ชื่อเสียงประเทศไทยในฐานะนักกีฬา e-sport โลดแล่นต่อไปปรบมือเป็นกำลังใจบุ๊กหน่อยได้ไหมครับ สุดยอดจริงๆ
ยอดเยี่ยมมากเพราะลำดับต่อไป
ประทับใจประทับใจ
จะให้พี่หนุ่ยแข่งกับพี่บุ๊กเลยเอาเหรอ
ไม่เป็นไรฮะ ดูอย่างเดียวก็พอละกลัวไปติดเสาแบบเมื่อกี้
ไม่มีนะ อ๋อ
กลัวติดเพดานนะฮะ
ไม่ได้ออกเลยนะ
ไม่ได้ออกเลยฮะ
โอ้
แล้วเมื่อกี้มันมีบางช็อตที่เขาเหลือเลือดนิดเดียวอะและสุดท้ายเขาอัดจนติดกำแพงได้แบบโอ้โหแบบนี่มันสุดจริงๆมันสุดจริงๆ
เสียดาย เสียดายแทนนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ก็
อ่ะ
เห็นบรรยากาศวันนี้เราอยู่ท่ามกลางเสียงอึกกระทึก เราอาจจะเสียงเชียร์เสียงเฮจากคนดูซึ่งจริงๆมีนะ แต่ว่ามันจะมาไม่ถึงเวทีเท่าไหร่เพราะเสียงเราดังใช่ไหมไว้มีโอกาสเดี๋ยวขอเชิญจัดกันในฮอลล์ที่อาจจะใช้คำว่าเฉพาะเรื่องของบุ๊กเลย พี่หนุ่ยจะพยายามเต็มที่ให้เกิดทัวร์นาเมนต์แบบนี้ในอนาคตนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มาครับ Thailand Game Show ครับ
ยอดเยี่ยมฮะ อย่างน้อยนะฮะวันนี้อย่างที่พี่หนุ่ยบอกไปว่าเราก็ยังมีผู้ชนะได้เงินรางวัล 30,000 เอาชนะพี่บุ๊กได้นะครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญผู้ชนะของเราขึ้นเวทีเลยครับคุณการ
อันนี้เขาเรียกว่า 30,000 ไม่ต้องหารใครฮะ
ใช่
โอ้สุดยอดเลย
เชิญเลยครับ
สวัสดีนะครับ
ยืนหนึ่งเลยคนเดียว
ขอให้คุณดีใจว่านอกจากคุณชนะและได้เงินรางวัลเนี่ยคุณบุ๊กทำเต็มที่โดยไม่อ่อยไม่มีการเบามือเลยและคุณทำได้ขนาดนี้สุดยอดมากๆนะครับไม่ปรบมือดังๆให้เขาสักหน่อยละครับ หนึ่งเดียวในการแข่งขันครั้งนี้เลย
สุดยอดนะพี่บุ๊กยืนยันไม่อ่อยให้นะ
ไม่อ่อยครับ
แล้วตอนต้นขึ้นเวทีมาบอกว่าโอ้โหกลัวแพ้ครับกลัวแพ้ตื่นเต้นอยู่เลย
ส่วนคนที่บอกว่าคอยดูหรือแบบเตรียมตัวตายอะไรเงี้ยไม่เห็นชนะสักคน
<laughs> แต่ใกล้เคียงแต่ใกล้เคียงนะฮะเอ้ามอบรางวัลครับ มูลค่าเงินรางวัล 30,000 บาทให้กับคุณการคนเดียวแบบไม่หารเลย
โอ้โห
นี่ฮะ เอ้าขอเสียงให้คุณกันหน่อย พี่บุ๊กถ่ายเลยมา ถ่ายรูปกันสักนิดหนึ่ง นะฮะนี่คือผู้ชนะคนเดียวนะฮะที่ชนะพี่ทารอนบุ๊กได้ใน Zone Zean Game ปีนี้ครับและได้เงินรางวัลมูลค่ากว่า 30,000 บาทแบบไม่หารเลย ถือว่าสุดยอดมากๆ